สวัสดีครับ แฟนเพจ <coughs> อินใจที่ได้สู้นะครับ ก็เสร็จภารกิจที่สภ.ขาณุวรลักษณ์แล้วนะฮะ กำลังเดินทาง ก็เลยต้องแวะคุยกับพี่น้องก่อน นะครับ แจ้งความคืบหน้า เมื่อเช้านะฮะเมื่อสักประมาณ10 โมงกว่าๆได้รับข่าวสารจาก สมาชิกเรานะครับที่ เข้าไปช่วยคดีรถเก๋งนะฮะ เปลี่ยนช่องทางเดินรถโดยกระทันหันเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ นะครับทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ แขนหักบาดเจ็บสาหัสต้องพักรักษาตัว นะครับวันนี้ศาลได้นัดไกล่เกลี่ยนะครับ จากที่ตำรวจสภ.บางกรวยนะฮะทำสำนวนทีแรกบอกต่างคนต่างประมาทมันเหมือนกับต่างคนต่างซ่อมต่างคนต่างรักษากันเองอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมมองว่ามันไม่ใช่นะครับที่มันไม่ใช่เพราะอะไรเราไปขอดู กล้องวงจรปิดของวงเวียนพระราม 5แล้วนะครับ ซึ่ง ฝ่ายกฎหมายเราดูแล้วยังไงก็ไม่ใช่ประมาทร่วมครับนะรถเก๋งตัดเลนออกมาเพื่อที่จะ ออกซ้ายนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวนะไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์เขา ก็เรื่องตำรวจ คือมีอำนาจแล้วทำอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับพวกผมเอง มีหน้าที่ก็คือเอาว่าถ้าพี่น้องประชาชน เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขามีหลักฐานพอที่พอสมควรนะครับเราและทีมทนายกลุ่มพรรคใหม่นะครับพร้อมที่จะเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยนะครับต้องขอบคุณฝ่ายกฎหมายของเรานะครับ ท่านก็ เอาว่าอุทิศเวลาให้กับ นักรบด่านเถื่อนมาอย่างยาวนาน นะครับหลายคดีเราต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าผมเก่งอยู่คนเดียวนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เลยให้ คุณสมุทรหงคะนะครับเข้าไปเป็น เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเขานะครับ ก็นอนพักรักษาตัวรถก็ยังไม่ได้ซ่อมงานก็ยังไม่ได้ทำนะครับโอเคถ้ามันจบกันได้ มันจบกันได้ไกล่เกลี่ยในชั้นไกล่เกลี่ยที่ศาลนะครับ ทางโน้นเองเขาก็ยอมรับผิดในส่วนที่เขาละเมิดเขาก็โอเคเขาก็จ่ายมา 60,000 ก็เอาว่า สมน้ำสมเนื้อนะผมเองผมก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างใครนะเพียงแต่ว่า <coughs> บาดเจ็บสาหัสเราเข้าใจเลย บางทีถ้ามันจบได้โดยที่เราไม่ต้องไป ใช้ทนายอะไรไปสู้คดีอะไรให้มันยุ่งยากหรือลำบากอะไรอย่างนี้เรา ก็อยากให้มันจบได้ ดีๆนะครับจะได้ <laughs> ทักทายกันได้ นะครับ ส่วนวันนี้ ที่ผมจั่วหัวเอาไว้นะครับถ้าเห็นการถ่ายทอดสดวันที่ผม โดนคุมตัวมาที่สถานีหรือสภ.ขานุวรลักษณ์นะครับพอหลังจากที่ สืบนะชุดสืบเขาส่งตัวให้พนักงานสอบสวนส่งตัวผมให้พนักงานสอบสวน นะครับสอบสวนเสร็จนะมอบตัวกันเสร็จเรียบร้อยสอบปากคำกันเสร็จประกันตัวกันเสร็จปรากฏว่า พอเรามายืนหน้าโรงพักแล้ว <laughs> กำลังจะถ่ายทอดสดเพื่อให้พี่น้องเราทราบว่าโอเคที่ขานุวรลักษณ์ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะจะกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยกำลัง ยืนถ่ายทอดสดอยู่กับน้ำป๊อกน้ำหมู นะครับ3 คนปรากฏว่ามีตำรวจคนหนึ่งอายุก็น่าจะมากแล้วแหละนะ เอาว่า มาใช้คำพูดไม่เหมาะสม บอกว่าว่างกันมากหรือไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เรามองแล้วว่าเป็นตำรวจไม่ใช่ชาวบ้าน นะเราก็เลยน้ำป๊อกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวงั้นป๋าเอาแค่นี้ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างก่อน <laughs> ก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะฮะไม่ได้คือ ผมเรียกให้พนักงานสอบสวนมานะครับว่า พนักงานสอบสวนก็คือผู้กองแบงค์นะฮะก็ ให้ลงมาดูเนี่ยว่ามันเป็นตำรวจหรือเปล่านะครับผมบอกว่าถ้าเป็นตำรวจแล้วมาเมาแล้วเดินเพ่นพ่าน หน้าโรงพักอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเป็นภาพพจน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขานะ อย่าไปทำให้องค์กรมันตกต่ำมากไปกว่านี้เลยนะครับ ก็ได้เตือนไปนะครับวันนี้เจอตัวเป็นๆแต่งเครื่องแบบเต็มยศเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกว่ารองผู้การจะมาตรวจ โรงพัก เข้าแถวกันพลึด มองตำรวจทั้งโรงพักอ่ะนะ เสร็จแล้วก็ เจอตัวเขากำลังจะ คือเขาต้องแต่งตัวเต็มยศมาเนี่ยปรากฏว่าเป็นร้อยตำรวจโท <laughs> ติดยศร้อยตำรวจโทแล้วครับ มาผมก็เลยถามว่าวันนั้นเป็นอะไร เมาแล้วทำไมไม่ไปนอน นะ เมาแล้วมาเพ่นพ่านเที่ยวพูดจาไม่ได้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นวินัยตลอมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ไปดูหมิ่นประชาชนอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ไปด้อยค่าของคนอื่นเขา แต่วันนี้ก็ยังปากดีเหมือนเดิม <laughs> เขาบอกว่า เป็นอะไรนักหนา เดินกัดตำรวจทั่วประเทศเอ้ยไม่ใช่หมากูไม่ใช่หมา <laughs> ชอบวุ่นวายกับการทำงานของตำรวจก็มึงทำอย่างนี้ไงก็มึงทำตัวกันอย่างนี้ไงกูถึง <laughs> มันเลิกไม่ได้เว้ย <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะ เพราะว่า ผมมาวันนี้ก็คือ มาตามหมายนัดของพนักงานสอบสวน ที่นัดให้ผมมารายงานตัวนะครับทีนี้ ผมก็ว่ามันกลายเป็นนัดพร่ำเพรื่อเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆระเบียบของเขาอ่ะมันโบราณเกินไปอ่ะ ที่นัดผมนะเอาว่านัดครั้งที่หนึ่งวันที่31 พค65นะเวลา 8 นาฬิกา แล้วครั้งที่สองนะฮะ วันที่20วันที่12มิถุนา65 8 โมงเช้า ครั้งที่สาม วันที่24มิถุนา 8 โมงเช้า ครั้งที่สี่วันที่6กค8 โมงเช้า12 วันนัดที นัดให้มารายงานตัว ขับรถไปกลับ เกือบ500 กิโลลองคิดดูว่าถ้านัดอย่างนี้ วางเงินประกันไว้ป๋าธรรมนัสโอนเงินสดมาประกันวันนั้นน่ะ เท่าไหร่เนี่ย 75,000 แล้วมันจะนัดอะไรขนาดนั้นเนาะ วันนี้เนี่ย <laughs> ผมก็เลยทำหนังสือยื่นนะ ยื่นให้ผู้กำกับเลยว่า นะครับวันที่31มีนาคมนะฮะ2565นะครับ เรื่อง ขอให้นัดหมายเฉพาะ ในกรณี เรียกสอบเพิ่มเติมหรือส่งตัวไปยัง พนักงานอัยการ เรียนผกก.สถานีตำรวจ ภูธรขานุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชร ตามที่นะฮะ ร้อยตำรวจเอกธนูนะครับทับมั่นและพนักงานสอบสวนสภ.ขานุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชรได้ นัดให้ข้าพเจ้าในฐานะ ผู้ต้องหา และนายประกันในคดีร่วมกันบุกรุก นะครับสถานที่ทำงาน ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ ไปพบพนักงานสอบสวนในวันอังคาร นะครับในวันอังคารที่31พฤษภาคม2565เวลา 8 นาฬิกานั้น พนักงานสอบสวนได้นัดข้าพเจ้า ไปพบ ทุกระยะ12วันนะครับกว่าสำนวนนะครับ กว่าสำนวนสอบสวนจะเสร็จสิ้นนะฮะเนื่องจากสถานที่ ข้าพเจ้าพักอาศัยอยู่ ท้องที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการ ห่างจากสภ.ขาณุวรลักษบุรีนะครับประมาณนะฮะ341กิโลนะฮะ กิโลเมตรนะครับใช้เวลา ประมาณ4ชั่วโมง นะฮะ49นาที รวมระยะทางไปกับ682กิโลนะครับ เป็นภาระนะครับเป็นภาระค่าใช้จ่าย แก่ข้าพเจ้า พนักงาน เจ้านะเดี๋ยวนะ เจ้าพนักงาน ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้พักอาศัย โอ้ข้าพเจ้านะครับไม่ได้พักอาศัย อยู่ในตัวอำเภอขาณุวรลักษบุรีนะครับ หรือตัวจังหวัดกำแพงเพชรการนัดหมายนั้นต้องมีเหตุจำเป็นจริงๆไม่ใช่ข้าพเจ้า เดินทาง มาตามนัดแล้ว ให้ข้าพเจ้าเซ็นเลื่อน วันนัดอยู่เรื่อยๆนะฮะ <laughs> เป็นเหตุให้ข้าพเจ้า มานะครับ มาเกอร์นะครับตลอดเวลา เสียเวลาซึ่งไม่ถูกต้อง นะครับซึ่งไม่ถูกต้องอาจมองว่าเป็นการกลั่นแกล้ง นะฮะเป็นการกลั่นแกล้งข้าพเจ้าโดยเจตนา จะ ยึด นะฮะยึดเงินประกันตัวของข้าพเจ้าจึงเรียนมา เพื่อขอให้ พนักงานสอบสวน นัดหมายเฉพาะ ทำการสอบสวน ข้าพเจ้าเพิ่มเติมนะฮะหรือ นัดส่งตัว ข้าพเจ้านะครับ พร้อมสำนวนไปยังพนักงานอัยการเท่านั้น ผลเป็นประการใดกรุณาแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบ ล่วงหน้าภายใน7 วัน ด้วย จริงๆนะครับการนัดหมายอย่างนี้นะครับถ้าเอาตามไอ้นี่นะครับท่านนัด4 ครั้งเนี่ย ถามว่า มัน การวางเงินประกันตัวนี่นะครับคุณต้องไปดูนะฮะว่า เขาวางหลักทรัพย์หรือเงินสดประกันตัวอย่างเงี้ยนะ ไปดูกฎหมายไอ้เรื่องเกี่ยวกับการปล่อยตัวชั่วคราวนะเขาวางหลักเกณฑ์เอาไว้ยังไง นะครับ ผมก็ ไอ้ที่จะเอามาพูดให้ฟังเพราะว่ามันเป็นภาระมาก นะครับกับการนัดอย่างนี้ยุคนี้มันยุค 4.0 แล้ว นะ งั้นไอ้พวกสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พวกเนี้ยทำประจำวันเขาเรียกว่าประจำวันออนไลน์มันยังทำกันแล้วไอ้นี่ให้ผมเดินทางไปกลับ600กว่ากิโลเนี่ยเหนื่อย <laughs> นะครับ นะเกี่ยวกับการปล่อยตัวชั่วคราวนี่นะครับมันก็ต้องไปดูกฎหมาย มาตรานะครับ112นะครับ จะปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีประกันหรือ มีประกัน และหลักประกันนะครับ ก่อนปล่อย ไปให้ผู้ประกัน หรือ ผู้หลักประกัน ลงลายมือชื่อในสัญญาประกันนั้น ในสัญญาประกัน นอกจากนะฮะนอกจาก ข้อความอย่างอื่นอันพึงมีนะครับข้อความอย่างอื่นอันพึงมี ต้องมีข้อความดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ ดังนี้ด้วยนะครับ วงเล็บหนึ่ง ผู้ถูกปล่อยตัวผู้ถูกปล่อยชั่วคราวนะครับหรือผู้ประกัน แล้วแต่กรณีจะปฏิบัติตามนัดหรือ หมายเรียกของเจ้าพนักงานหรือศาล ซึ่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับวงเล็บสอง เมื่อผิดสัญญาจะใช้เงินจำนวนที่ระบุไว้ คืออันนี้ท่านนัด4 ครั้ง จะนัดทำไมอะไรขนาดนั้นล่ะ ก็ถ้าไอ้นี่มาก็ส่งฟ้องให้มันเร็วๆนะครับ <laughs> มันจะได้ไอ้นี่ไปนะครับข้อหา บุกรุกอาคารสถานที่หรือสำนักงานของผู้อื่นอย่างเงี้ย มัน จะได้รู้แล้วรู้รอดไปว่า โรงพักนี่กับห้องทำงานบนโรงพักเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการ มีใครไป ขึ้นทะเบียนเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร นะครับใครเป็นเจ้าของกันแน่ เรามาติดต่อราชการแท้ๆถูกแจ้งข้อหา บุกรุกอาคารสถานที่ แล้วก็ไปแจ้งข้อหาให้โทษมันหนักจนกระทั่งว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกเนี่ยโทษเกิน3 ปีขึ้นไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกออกหมายจับได้เลยอย่างนี้นะแต่หมายจับก็ขอที่ศาล นะครับไปจับผมได้ที่อะไรอ่ะกำลังนั่งคุยอยู่ที่ห้องหัวหน้าพนักงานสอบสวนของสภ.บางแก้ว ตำรวจสืบบางแก้วโอ้ยขยันขันแข็ง เนี่ยตั้งอกตั้งใจทำงาน นะครับ ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน รวดเข้าไปจับผม <laughs> ในห้องรองผู้กำกับสอบสวน นะครับ รองผู้กำกับ พันตำรวจโทจำชื่อท่านไม่ได้แล้วเนาะ แถมนะขนาดนั้นยังจะใส่กุญแจมือยังจะขอใส่กุญแจมือ <laughs> ถามว่าอยู่ในห้องอย่างนั้นมันจะหนีไปไหนจะมาควบคุมใส่เครื่องพันธนาการโน่นนี่นั่น คืออยากได้ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> จับให้มันได้ภาพถ่ายภาพเสร็จส่งเข้าเพจพระจันทร์ลายกระต่ายหรือว่ายังไงอ่ะ ที่เห็นไปป้นกันอยู่ในเพจตำรวจบ้างอะไรบ้าง นะ ก็ถือว่าเราได้ทำให้เขามีความสุขนะ พอเขาเห็นภาพเราถูก คือถูกจับอะไรอย่างเนี้ยเขาก็มีความสุขนะเขาคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาปรารถนาอยากเห็นเราโดนอย่างนั้นอยู่แล้ว นะมันก็ นะเจตนามันเหมือนไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยยังไงก็ได้ นะพร้อมที่จะไปด้วย นะครับ ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆก็เล่นด้วย ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โชคดีนะครับ โอเคเนาะก็เอาว่าประมาณนี้จบแล้วที่ขานุวรักษ์ทีนี้ก็รอ อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเพราะว่าเขาเอาแคปเอาเป็นภาพนิ่งมาแจ้งความรู้สึกว่าจะส่งคดีด้วยซ้ำไป นี่ สู้ๆ ไปกันต่อ ท่านรอง <laughs> ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะครับ แต่บรรทัดสุดท้ายที่ สุดท้ายของการสอบเพิ่มเติมเนี่ยนะเขาจะบอกว่าไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับใครใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ของผมไม่ได้ลงอย่างนั้นนะครับผมลงเอาไว้ว่ามีสาเหตุโกรธเคือง กับพันตำรวจโทคนนี้ เพราะท่านเคยฟ้องผมมาแล้วไงนะครับ ท่านเจ็บแค้นผม ท่านอยากจะให้ผมโดน คือตัวท่านทำอะไรไม่ได้ท่านก็อยากใช้อำนาจศาลให้ลงโทษผม เจตนาไม่บริสุทธิ์ที่ท่านดำเนินคดีผมนะครับ เอาว่า คือน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไปมั่งในประเทศไทยเนี่ยที่ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกอาคารสถานที่มาติดต่อราชการแท้ๆสู้ๆไปด้วยกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับ